สวัสดีค่ะ ตอนเช้าวันที่ 29 ช่อง Vivi ไทยสวิสนะ ตื่นขึ้นมาก็สิมาเตรียมกับข้าวแล้วค่ะวันนี้ ดูค่ะ วันนี้จะออกกำลังกาย ก็เลยมาเตรียมทำกับข้าวก่อน ผมยาว ถักผมเปีย ใส่เสื้ออุ่น อันนี้เป็นแขนยาว เสื้อผ้าสำลีนะคะ เสื้อผ้าสำลีบ้านเรานะ แต่ลายเป็นหลายปีแล้ว 5 ปี 6 ปี แต่ก็ชอบก็ยังใส่เวลาหน้าหนาวใส่แล้วมันอุ่น ผ้าสำลีบ้านเฮาเห็นไหมคะ วันนี้นึกนึกไปก็อยากกิน สิลองทำไก่ย่าง ไก่ปิ้งบ้านเฮาไหมคะ ไก่อบสมุนไพรไหมคะ ปิ้งกระเทียมพริกไทยเห็นไหมคะเฮ็ดเป็นแบบบ้านๆนี่ไหมคะ อยากกินแบบบ้านๆนี่แม่ เบิ่งดูกินแบบบ้านๆนะคะ ติดตามชมนะคะ จะทำไปเรื่อยๆ ชอบทำนะคะนี่แล้วก็แบบบ้านๆเรา จะลองเสียบค่ะสิเฮ็ดข้าวเหนียวอีกแล้ววันนี้จะทำข้าวเหนียวดำนะคะ อ้าวไก่ฉันอยู่ไหนล่ะนี่ตั้งกล้อง วันนี้จะทำข้าวเหนียวดำดูไก่อบสมุนไพร น่ากินไหม อันนี้ไก่อยู่ในถุง เดี๋ยวจะแบะไก่ออกก่อนค่ะ ไก่ซุปเปอร์ฮุน ไก่หยาบ ไก่หยาบ ฝรั่งไก่ เตรียมสมุนไพร จะต้องโขลกกระเทียม พริกไทย ไก่อบสมุนไพร กระเทียมพริกไทย นะคะ โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ พี่น้องแม่เอ้ยจะนึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้สิเอาข้าวเหนียวดำผสมน้ำจะกินเฮ็ดเมนูคิดถึงบ้านก็เฮ็ดกินไปค่ะ โควิดมันกลับบ่ได้นะ ชอบเมนูนี้ให้กดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนเย็นจะทำตอนเย็นๆนะคะ นึ่งข้าวเหนียวข้าวก่ำอันนี้ตื่นเช้าเดี๋ยวจะเตรียมเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะหมักไก่เอาไว้ หมักไก่เอาไว้นะคะ ดูสิคะผสมกับข้าวเหนียวดำนั่นนี่ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำผสมข้าวเหนียวดำที่บ้านมีคลังสินค้า Vivi ที่บ้านมีทุกอย่างค่ะ ที่บ้าน Vivi มีทุกอย่าง <laughs> บ้านดู ที่บ้านมีทุกอย่างนะคะ ดู อบสมุนไพรข่าตะไคร้ อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเอาออกก่อนเนี่ย เอาใส่ว่า คลังสินค้าค่ะ ดูกระติบข้าวมีทุกรุ่นนะคะ กระติบข้าว กระติบข้าวมีเยอะแยะค่ะ กระติบข้าว กระติบข้าวเหนียวบ้าน Vivi เยอะ กระติบข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียวมีแต่ลายสวยๆเนาะ ดูสิดูสิ กระติบข้าวมีแต่ลายสวยๆนะนี่ดู ดูกระติบข้าวค่ะสวยไหมเนาะ ดูกระติบข้าวสวยนะนี่ ดูกระติบ มีทุกชอบใครชอบของ ชอบบ้านเรา นะสวยเนาะสวยสวยสวย กระติบข้าวเยอะแยะกระติบข้าวบ้านนี้ กระติบข้าวมีทุกรุ่นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีเยอะ กระติบข้าวเหนียวมีเยอะแยะ ติบข้าวเหนียว ชอบอาหารชอบแบบบ้านๆนะคะ อุ้ยมีสาคูด้วยดูกระติบข้าวเหนียวนะคะ ดูเครื่องอาหาร ดูอาหารของ Vivi ดูอาหาร เก็บไว้ค่ะ ดูอาหารของ Vivi ดูสิ ดูกระติบข้าวค่ะ ดูกระติบข้าว Vivi สิดูกระติบข้าว ชอบอะไรที่เป็นไม้ๆแล้วมันเป็นธรรมชาติค่ะ ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวัสดีวันเสาร์ที่29ตื่นขึ้นมา จะมาใส่เสื้อเฮ้ยอันนี้เสื้อผ้าสำลีอุ่นๆค่ะ เตรียมสิมักไก่มื้อนี้สิ ปิ้งไก่บ้านสมุนไพรปิ้ง จะย่างไก่ข้าวเหนียวดำวันนี้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อน เดี๋ยวจะไปเตรียม สถานที่ออกกำลังกายแล้วนั้น ออกกำลังกายก่อนค่ะ ออกกำลังกายต่อนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ จะออกกำลังกาย สัก10สัก20นาทีก็ออกกำลังกายชอบออกกำลังกายค่ะ ชอบออกกำลังกายค่ะ ว่า กินเยอะ Vivi กินเยอะ Vivi อยาก เอาหน้าท้องออก เอาไหมมันปักวันนี้ทำไมเป็นมืดมืด มันมืดฝนตกนะนี่ เดี๋ยวถีบจักรยานออกก่อน ถีบจักรยานไหมถีบจักรยาน โอ้ย จะได้ที่ไหมเนี่ย ยกขาขึ้น ยกขา อยากได้ขาเรียวต้องยกขานะคะ ยกขาขึ้นสัก20 นาทีค่ะ ได้ขาได้หน้าท้องด้วยนะคะ ท่าต่อไป อันนี้ โยคะผสมฟิตเนสนะคะ มันมืดวันนี้มันเป็น มืดมืดยังไงไม่รู้ค่ะ วันนี้ฝนตกมันมืด ออกกำลังกายมืดมืดยังไงไม่รู้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องก่อนก่อนจะออกกำลังกาย วันนี้จะออกกำลัง ออกทุกวันค่ะ เพราะว่ามัน กินเยอะอยากเอาพุงออก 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 โอ้ยตั้งกล้องเป็นยังไงไม่รู้ นั่งสมาธิไหมคะนี่ วันนี้โยคะผสมฟิตเนสค่ะ กับ อามวยกิคุอาโนเนะ ผมมันยาวค่ะ นี่นะสอนวิธีนั่งสมาธิก่อนนี่ นั่งยังไงล่ะขัดสมาธิ ซ้ายทับขวาขวาทับซ้าย ท่านี้ท่านั่งโยคะ ถ้าใครนั่งได้ท่านี้ก็จะนะคะ ถ้าใครนั่งได้ท่านี้ ท่านี้ได้สันหลัง ขัดสมาธิเอาสาวมือ นิ้วกลางชิดกันค่ะ สันหลังจะไม่งอ ไม่เสียบุคลิกภาพนะคะ ถึงแก่ อายุจะ60ก็ไม่เสีย ไม่ยอมเสียค่ะ เราต้อง เทรนนิ่งเรา ค่ะนั่งสัก10-20 นาทีค่ะ บางคนอาจจะ หายใจเข้าหายใจออก เหมือนกับเราท่องพุทโธ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ แล้วก็เวลาเดิน จะไม่เสียบุคลิกภาพนะคะ สันหลังจะตรงเป๊ะ เพราะว่า Vivi ฝึก นั่งมาก็ 10-20 ปีแล้วล่ะค่ะ โยคะ ทำให้เราจิตใจ บางครั้งเรา วุ่นวายแล้วก็ได้จิตใจสงบลง เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับสังคม นะคะทำจิตใจ หายใจเข้าหายใจออก ถ้าใครฝึกได้ ก็จะ จิตใจสงบ นะคะ ไม่วุ่นวาย ค่อยเป็นค่อยไป ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ นะคะแล้วก็ จะมีหลายท่า เหยียดแขน อันนี้ได้ส่วนแขน บางคนกล้ามใหญ่นะคะบางคนแขนขาไม่เรียว นะคะ แล้วก็ทำอันนี้เข้ามานี่10 ครั้งค่ะ บางคนมีปัญหาข้อมือนะคะ ข้อมือ เสื่อมก็ต้อง ออกกำลังกายให้นิ้วมือมือเราทำงานหนักนะคะมือเท้านี่ รีดค่ะเอาสานกันอย่างนี้แล้วก็รีด รูดไป10 ครั้งค่ะ เราก็จะได้หัวไหล่ได้นิ้วมือ แข็งแรงไม่ปวด บางคนเป็นข้อเสื่อมเราต้องบำบัดด้วยการ แล้วก็ทางภาษาหมอเขาเรียกเทอราพีให้นิ้วมือเรานะคะค่อยๆทำไปแล้วก็จะเห็น ผลทำไปทุกวันค่ะออกกำลังกาย สลัดมือบางคนก็สลัดมือสลัดมือสลัดแขนสลัดขาสลัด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  แล้วก็ถ้ายืนก็จะแกว่งแขนนะคะ แกว่งแขวนนะคะ แล้วบางทีก็จะนอนราบลงไปนะคะ ยก ยกขึ้นค่ะ บิดซ้าย บิดขวา ทำในท่านั่งและท่ายืนได้นะคะ ดูสิคะ ชอบตรงนี้ ชอบคลิป ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ เดี๋ยวจะต่ออีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวจะไป หาที่นั่งก่อนค่ะ